จุดเด่นของเราก็คือข้าวโพดเราใหม่ทุกวัน มาจากอู่ทองแล้วก็เมืองกาญจุดเด่นของมันก็คือมันหวานกรอบ ข้าวโพดเราจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยขึ้นอยู่ข้าวโพดใหม่ ทางร้านเราก็คือเป็นข้าวโพดใหม่ที่อร่อย ของเราก็จะมีมีเนยมีนมมีน้ำตาล ร้านเราจะไม่มีสารเคมีอุปกรณ์ไม่ไม่ไม่ช่วยไม่เพิ่มความหวานอะไรทั้งสิ้นเพราะความหวานของเราก็คือมาจากข้าวโพดเลย ให้ลูกค้าได้ ของสวยของดีคุณภาพไป